คูโบต้า MU57 นะครับ คันนี้ส่ง FC ศรีสะเกษนะครับ เป็นรถที่สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นรถปี 67 นะครับ เกรด A A นะครับ หลาย A เลยนะครับ ก็เป็น FC ทางศรีสะเกษครับ จองไว้นะครับ ได้ฤกษ์จัดส่งแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางศรีสะเกษมากๆนะครับ ก็เป็น MU57 คันงามที่ไว้ใจให้เสี่ยอ้วนจัดหาให้นะครับ ก็จัดส่ง FC ศรีสะเกษนะครับ รอรับรถสวยที่บ้านนะครับ รอรับรถสวยๆที่บ้านได้เลยนะครับ ถึงพรุ่งนี้ครับประมาณ3โมงเช้านะครับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งศรีสะเกษมากๆนะครับอ่ะวันนี้นะครับใครที่อยากได้รถสวยๆนะครับ อยากได้สภาพดีๆนะครับ หรืออยากได้ราคาประหยัดนะครับแจ้งเซลล์อ้วนได้เลยนะครับ อยากได้รุ่นไหนแจ้งเซลล์อ้วนได้เลยนะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับL4018 นะครับ มี FC ถามมาว่า คันที่ถูกสุดในร้านราคาเท่าไหร่ 300,000 XX <laughs> โอ้ยเนาะเซลล์อ้วนทำไมต้องบอกว่า 300,000 XX อ่ะก็จะบอกว่า 330,000 บาทนะครับ เป็นตัวที่ไม่ใช่ SP แต่ 330,000 บาทของเซลล์อ้วนไม่ใช่ว่ามันเน่า ไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะครับคุณลูกค้า มันเป็นรถที่สวยนะครับ แต่เซลล์อ้วนเอามาจัดโปรนะครับ เอามาขายราคาพิเศษให้นะครับเซลล์อ้วนจะมี 303,000 แล้วก็ 304,000 ตัวที่ไม่ใช่ตัว SP นะครับ 303,000 304,000 350,000 นะครับ มีอยู่4-5 คันนะครับ คันนี้เป็นคันบนนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ คันที่ไม่ใช่คันบนก็สวยเหมือนกันนะครับ เดินมาถึงพอดี 330,000 บาทนะครับL4018 สะอาดนะครับ ไม่เคยลง ไม่เป็นสนิมดีกว่าเดี๋ยวบอกไม่เคยลงนา รถอะไรไม่ขี่ลงกลางทุ่งนา <laughs> ไม่เป็นสนิมนะครับ เนื้อตัวสะอาดนะครับ เป็นตัวอย่างครับท้ายก็จะสวยนะครับ ยางก็จะดอกลึกนะครับ 330,000 บาทนะครับมีทั้งตัว SP แล้วก็ไม่ใช่ SP นะครับโทษทีนะครับ มีทั้งคานบนและไม่ใช่คานบน นี่ฮะตัวสะอาดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตัว SP ครับ SP ก็เสี่ยอ้วนมีราคาประหยัดให้นะครับ 350,000 360,000 365,000ดูคันนี้ดีกว่า ตัวคิดนะครับ 4018 SP คิดนะครับ นี่ยางหลังก็สวย ยางหน้าก็สวยนะครับ อยากรู้ไหมครับราคาคันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนดูให้ 380,000 บาท แต่เสี่ยอ้วนไม่ขาย คัน 665 นะครับ ใครที่มาดูรถนะครับ ถามเสี่ยอ้วนได้เลย เป็นตัว SP ตัวคิดด้วย เสี่ยอ้วนขายที่ 365,000 บาทนะครับ ใครที่มาดูรถ ตัว SP นะครับเซเว่นมีราคา 350,000 360,000 อยู่หลายคันนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ เสี่ยอ้วนมีราคาพิเศษให้นะครับ แล้วก็ คันนี้ก็ 385,000สภาพคละกันราคาคละกันนะครับ แล้วก็ที่แพงๆขึ้นมาหน่อยก็มีนะครับ ใครที่หา 4018 อยู่ราคา 300,000 กว่าๆเยอะอยู่นะครับ มีทั้ง SP ไม่ SP เนาะ50 แรงนะครับ 50 แรงมีจัดโปรก็เยอะนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 480,000นะครับเป็นตัว SP เลยนะครับ ตัวที่ไม่ใช่ SP ช่วงนี้ก็ปรับราคาลงมาเยอะนะครับ ปรับราคาลงมาเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมากๆนะครับ นี่นะครับจะพาเดินดู ตัวที่ไม่ใช่ตัวที่เป็น SP ก็ 480,000 490,000 นะครับ วันนี้เปิดร้านครึ่งวันนะครับแจ้ง FC ก่อนวันอาทิตย์ ลูกค้านะครับชอบเข้านะครับ ชอบมาที่ร้านนะครับแต่ต้องแจ้งลูกค้าแจ้ง FC ก่อนว่าวันอาทิตย์นะเสี่ยอ้วนเปิดครึ่งวันนะครับ อาจจะมาดูรถ จะมาซื้อรถแทรกเตอร์นะครับวางแผนนะครับสอบถามเสี่ยอ้วนก่อนว่าอยู่ร้านไหมนะครับ นี่นะครับกลุ่มนี้นะครับเป็นตัว SP นะครับ 490,000 เป็นส่วนใหญ่นะครับ สภาพสวยนะครับไม่ได้เน่าไม่ได้ช้ำนะครับ 490,000 เป็นส่วนใหญ่ด้วยแพงสุดอยู่ 520,000 530,000 นะครับแล้วก็ตัวที่ไม่ใช่ SP อยู่ตรงไหนอยู่โซนนู้นนะครับเสี่ยอ้วนขายอยู่ 430,000 440,000 นะครับ แล้วก็ ยันมา ก็ จัดโปรแรงมากๆเลย <laughs> จัดโปรแรงมากๆเลย 300,000 XX 390,000 380,000 390,000 350,000 330,000มีทุกสภาพทุกราคานะครับใครที่อยากได้นะครับวันไหนเสี่ยอ้วนก็จะบอกราคาเหมือนเดิมนะครับแต่ก็มาเลือกเอานะครับ สภาพรถนะครับ ราคา มันโดนใจนะครับเราก็อุดหนุนสภาพรถ ราคาไม่โดนใจ เราก็มากินน้ำเย็นแล้วก็กลับ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติครับค้าขายนะครับ รถสภาพดีลูกค้าคุ้มค่าเงินลูกค้าก็ซื้อให้ ถ้าสภาพรถไม่ดีราคาแพงครับก็ลูกค้าก็ไม่ซื้อ เราก็มาดูกันนะครับ สภาพกับราคามันโดนใจเราก็อุดหนุนกันนะครับ 094 706 4430 นะครับซื้อสด แจ้งมาซื้อผ่อนแจ้งมาเดี๋ยวคำนวณราคาพิเศษให้ ลดให้นะครับกำไร ไม่ต้องพูดถึง ครับลดได้ลดนะครับวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้า รวยๆเฮงๆครับสวัสดีครับ